สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจี๊ยบธงชัยสวนสมรมนะคะ พาเพื่อนๆมาดูพริกพันธุ์ลูกผสมนะคะ เห็นไหมคะ ลูกผสมยังไง เป็นพริกพันธุ์ลูกผสมระหว่างพริกขี้นกนะคะ พริกขี้นกหรือพริกขี้หนูสวนบ้านนะคะ กับพริกกะเหรี่ยงนะคะ ออกมาก็จะได้ลูกแบบนี้นะคะ ลูกจะเป็นขาวๆยาวๆแบบนี้นะคะ นะคะ นี่สุกก็จะเป็นสีแดงนะคะ แบบที่เห็นอย่างนี้นะคะ ความพิเศษของเขาคืออะไร ความพิเศษของเขาก็คือมีความหอมเหมือนพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็มีความเผ็ดเหมือนพริกกะเหรี่ยง มีความเผ็ดมากกว่าซูเปอร์ฮอตนะคะ นี่นะคะ ลูกแดงๆ สีแดงสดน่าทานแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เปิดให้ดู นี่นะคะ แล้วก็ลูกอ่อนของเขาก็จะเป็นสีสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จะจะไม่เหมือนพริกกะเหรี่ยงโดยทั่วไปนะคะ ลูกจะป้อมๆกลมๆหน่อยนะคะ เหมือนนิ้วนะคะ แต่อันนี้จะแบบว่าไม่ป้อมนะคะ ยาวหน่อยนะคะ แต่ว่ามีความเผ็ดนะคะ มีความเผ็ดยิ่งกว่าซูเปอร์ฮอตนะคะ แล้วก็มีความหอมเหมือนพริกขี้หนูนะคะ เป็นพริกพันธุ์ลูกผสมนะคะ นี่ค่ะ พาเพื่อนๆมาดูนะคะ ค่ะ หน้าตาก็จะใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เขาชอบแบบยิ่งอยู่ร่มรำไรแบบนี้นะคะ เขาชอบมากนะคะ ลูกก็จะออกมาสวยแบบนี้นะคะ โอเค ก็พามาดูพริกนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ